ของเราใจดีนะคะบ่ว่าอย่างบ่เป็นอย่างไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูเต้ขีดคือเก่าพะนะมา เมื่อใดก็ขีดคือเก่าโอ้ยมาเป็นตาฮักแถวนอนี่เนาะ ใส่กันนะสำจักบาทกันนะ ใส่ล่ะชื่อน้องอะไรคะ
น้องเค้กค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องเค้ก
อ๋อน้องเช็คเช็คเช็คนี่เหรอลูกน้องเช็คเหรอคะ
ค่ะ
แพนเค้กพอดี พอบอกถือว่าแพนเค้กอ๋อน้องเค้กค่ะพะนะคือเป็นตาเสียบคือซื้อเถอะน้องเค้กน้องเค้กคุณแม่มาไหมคะ
มาค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่แก้วค่ะ
แม่อะไรนะคะ
แม่แก้ว
แม่แก้ว ใจให้ถามหนูหลายที่แหลกว่าไทยอยู่คุณแม่อะไรนะคะแม่แก้วค่ะ ถามรอบสองอาจารย์
ฮะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะแม่แก้ว
แม่แก้ว
นะคะเอามาค่ะโอ้ยอย่ายุกันนะลูกมันจะตกเวทีนะคะถอยมานะลูกป้าดลูกไส้ผู้ใดนี่สำจักบาท คือเป็นตาเสียบได้กินเหี้ยกินแห้งชื่อน้องอะไรครับ
น้องยีนครับ
น้องอะไรนะลูก
น้องยีนครับ
น้องหยังกับพี่น้องดังๆกันนะ อ๋อน้องยีม อ๋อยีนกางเกงยีนนี่บอกน้องยีนขยับมาลูกเดี๋ยวคุณพ่อจะถ่ายรูปให้ ชื่อน้องยีนมาสวจากบาทเนี่ย น้องยีนเป็นลูกผู้ใดครับ
กุ้ง
ลูกผู้ใดก่อ
ตัวแม่กุ้ง
ลูกแม่กุ้ง แม่กุ้งพ่อหยังลูก
พ่อทิว
พ่อเที่ยวมือนี่แม่กุ้งกับพ่อเที่ยวมาบ่
มา
มาน้องยีนสิเต้นแห้งๆบ่มือนี่ <laughs> ตายหรอ สวดูคือไหนผู้น้องยีนหนีเนี่ยหนีเนี่ยพะ มายีนมาว่าสวแล้วละมา ลูกไม่กุ้งก็พอเที่ยว นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงแบบว่า สลับวนจากหน่วยนะคะนี่คือความน่ารักนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมใบหน้ากับซ่อมผมกัน
หรือว่า ถ้าบอกว่าเป็นโรงเรียนสาธิตของโรงเรียนท่าตูมดอนเรือได้เด้น้องปอเนาะ
จ้ะ
โรงเรียนสาธิตท่าตูมดอนเรือ
คือ เดี๋ยวสำผู้นี้ก่อน
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำคุณแม่คุณแม่มายืนให้ลูกเห็นแน่ผู้ใดคุณแม่คุณพ่อ
คุณครูนกไม่ให้หนูอยู่ข้างหน้าหนูก็เลยร้อง
มองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้าดูกล้องนะครับ
โอ้ยว่าสีสำเลยบ่ได้สำ
เดี๋ยวฝากถึงผู้ปกครองนะครับในช่วงของการแสดงของน้องๆนั้นอย่าเพิ่งเอาเงินมาให้เด้อนะครับเดี๋ยวให้แสดงเสร็จจังเอารางวัลมาให้เธอเดียวนะครับเดี๋ยวน้องจะพะวงอยู่กับการ
ถ้าตูน้องโดนเหรอคะ
รับของขวัญรับรางวัลรับเงินนะครับ
น้องโดนอ้อยช้างเหมือนบ่ค่ะจ้ะโอเคค่ะ นะคะนี่คือความน่ารักค่ะพี่น้องนะคะบอกเราตัวว่าอย่าเดือกอย่าเดือกพองไห้สิลงห่านเราเพียงบ้านได้เปิดอยู่ ผู้นี้คือเป็นตาสำจากบาท
เดี๋ยวนะครับครูเต้กำลังขีดวงกลมอยู่นะครับครูเต้
อาจารย์ไพฑูรย์ขออนุญาตสัมนะคะ
เอาสามได้
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องจ๋าค่ะ
น้องจ๋า
ชื่อน้องอีหยังก่อน
น้องจ๋าค่ะ
น้องจ๋าเหรอคะ อันน้องจ๋าแม่ซื้อหยังจ๋า
แม่เหมียวค่ะ
แม่เหมียวค่ะพ่ออะไรคะ
พ่อหม่ำค่ะ
แม่เหมียวพ่อมาวะติ โอ้พ่อมัมอ๋อพ่อมัมเหรอลูก พ่อมัมชื่อเป็นตาแซบจังเลยเนาะ แล้วหนูอยู่บ้านไหนคะบ้านเด็ก
บ้านโตโลค่ะ
บ้าน
บ้านโปโลค่ะแมนบ่แมนบ่แมนบ่พ่อมัมแม่เมาแม่เหมียว อยู่บ้านโปโลเด้ลูกเมื่อนี้อีพ่อกับอีแม่มาบ่
มา
อยู่ทางไหนสี่ไปให้ พี่ปอเบิ่งกันน่ะ
เอาขอเสียงพี่น้องบ้านโปโลกันนะครับพี่น้องบ้านโปโล
ทำไมเบาเป็นแท้
มาอยู่4 คน <laughs> เอาบ้านได้อีกปอลองมันกันนะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกไม่ได้ยินเขาว่าเลยนี่อาจารย์ เอาอีกรอบนึงพี่ปอถามชื่อน้องอะไรคะ
ไม่เป็นไร
น้องยิ้มค่ะ
อาจารย์ ชื่อน้องยิ้มพะนะน้องยิ้มหันหน้าไปสิลูกนายยิ้มบ่เดี๋ยวนี้ นายยิ้มบ่เดี๋ยวนี้ แม่นพร้อมบ่นอนน้องยิ้มเนี่ยเนาะคือเป็นโรคจำท่าเต้นบ่ได้ดิอาจารย์
ทางพี่หาวหรอ
โสด
เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ครูนกเอาเพลงไปให้ข้างหลังหรือยังน้อนะครับ ครูอ้อดหรือใครมาช่วยดูแลกล้องวิดีโอหน่อยครูแน่นอยู่ใส่น้องน้องแน่นอยู่แถวที่บอ
เดี๋ยวนะคะยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคะอาจารย์หาวงกลมยังไม่เจอ
หาวงกลมว่าท่านเจอ
อาจารย์เมื่อกี้นี่ซ้ำจังหวะนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องแก้ม
น้องหยังก่อน
น้องแก้ม
น้องแก้ม น้องแก้มแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ปุ้ย
แม่ปุ้ยกับพ่ออะไรคะ
กับพ่อเก๋
แม่ปุ้ยกับพ่อเก๋มานี่แม่ปุ้ยกับพ่อเก๋มาปะ มานะคะอยู่ทางไหนสี่ให้พี่ปอเบิ่งกันนะ ว้ายอยู่ข้างหน้าเลย เอาขอเสียงแม่ปุ้ยหน่อย งานเต้นสวยๆนะคะวันนี้จะได้ใบร้อยเลยนะคะ มาในชื่อชุดหยังล่ะค่ะคุณครูเต
ลำ ตะวันยิ้มแฉ่งค่ะ
เนี่ยทั้งสี่แล้วก็มาตะกลมว่องกลมเนาะ
เราปีใดก็อยากจะนับคู่เตะผู้ใดก็เคยเห็นคู่เตะนะครับนี่ได้คู่เตะนะครับผู้ที่พาน้องๆเลี้ยงตั้งแต่แม่ฮอดลูก
ครูเตะแล้วกับครูหยังนี่
ครูปุ้ย ครูปุ้ยนะครับ
ครูปุ๋ยค่ะ ครูปุ๋ยค่ะ
มีความหนักใจสำหรับในการฝึกซ้อมน้องๆครับ ลูกๆ
ตามสบายค่ะไม่ได้
<laughs> อ้าวบ่หนักใจอ้าวใกล้จะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเพลงพร้อมน้องๆพร้อมคงจะปล่อยการแสดงนะครับเดี๋ยวฝากอีกชื่อนึงกันแล้วกันสำหรับผู้ปกครองนะครับแสดงเสร็จจ้างให้เงินเด้อนะครับให้น้องๆได้แสดงอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะนะคะเพื่อนบอกว่าอย่าพึ่งค่ะอาจารย์นะคะ
อย่าพึ่งเดี๋ยวขอสัมภาษณ์
อย่าพึ่ง
ครับชื่ออะไรคะ ชื่อมาจังไหนคะ
พี่น้องมนค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องมน
น้องมน แม่ชื่ออะไร
แม่ปู
แม่ปูอยู่ไหนชี้แม่ปูแม่ปูยกมือหน่อย
อาจารย์ของเจ้าก็เด็ด
เอาดีดีไปอีก
หมุนไปซ้ำผู้นี้
เอาลองมึง
อันน้องยีนแง่หน่อย แง่หน่อยนะข้าวเดียว <laughs> ตอดเง่าพร้อมนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องอยากกินวัชิตาวันแต่ชื่อเล่นชื่อน้องแหวน
นี่ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะนี่เราเขาเอิ่นว่าที่เด็ดที่เด็ดนะคะถึงเป็นเด็กก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาไหมคะ
มา
มาพนะ เราเต็มที่มากเลย คุณพ่อมาไหมคะ
มา
พ่อบอกท่านได้พร้อมมาไหนคุณพ่อมาไหมคะ
มา
เอายืนยันว่ามาละอย่าโซ่อะไร นะคะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อด้วง
พ่อด้วงฟังดีๆเด้อพ่อดวงอย่าเสียพ่อดวงคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่งอ
แม่งอ งอเงินนี่แต่ลูก
จ้ะ
หนูอยู่บ้านไหนคะ
บ้านร้อยสาง
บ้านอ้อยสางอ่ะขอเสียงบ้านอ้อยสางหน่อย
พี่น้องบ้านอ้อยสร้าง
ปะโทปะโทปะโท
บ่ปานใดบ่ปานไหน
ว่าธรรมดาเด้นี่รายงานตัว
เอาเลือกอีกพอเลือกอีกไปพร้อมไปพร้อมไป
ใส่กันนะ ห่วยเขาพูด
เบิ้งเลยหน้าตาผู้ใดมันเป็นตามึนๆน่ะสัมภาษณ์เลยปอ
เอาผู้คำเอวนี่ล่ะ
ผู้ใดเป็นตามึน
ส่งคือลูกเซียวไปยังสันเหรอ ห่วย มันพูดอะไรท่านเนี่ย เอาคุมันผิดปอดสำจากบ้านในชื่อน้องอะไรครับ
น้องโอ๊ตครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ตน้องโอ๊ตคุณพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อแกครับ
พ่อแก บักตุ๊กแกนั่นเตลูก <laughs> นะคะขออนุญาตนะคะไอ้สี่ละมู่กันเด้อจะสิแมนอยู่ดอกแมนว่าอาจารย์พ่อแกแม่ชื่ออะไรครับ
แม่นาง
แม่นางยายชื่ออะไรครับ
ยายทวด
ห่วย มันมีอย่างอยู่ในถุงมือโดนเนี่ยมันคือแกะค่ะเถียงมึงกันนะ เฮ้ย
เขาหายาง
โอ้ยว่าอยากบอกเลยว่าลูกบักตุ๊กแกติ
โอ้ยอย่าเฮ็ด ใจเย็นๆก็จะสิรู้ว่าเฮาพี่น้องกันนั่นน่ะอย่าฝากเฮ็ด
นะคะขอเสียงปรบมือให้ความน่ารักหน่อยค่ะ
เสียงเราพร้อมหรือยังข้างหลัง
นะคะ สวัสดีพร้อมๆกัน1 2 3
สวัสดีค่ะ
ตาอ่อนซ่อนละ
เดี๋ยว คุณครูเต้เมื่อกี้น้องๆก็สวัสดีแต่ผู้ฟังยังสื่อๆอยู่ผู้เบิ่งสื่อๆอยู่ เอาไม้กันนะพี่น้องว่าจะตบมือบ่ เอาไหมกับพี่น้องบ่ตบมือบ่ต้องแสดงเด้อ เอาเตรียมตัวสวัสดีค่ะ1 2 3เสียงปรบมือหน่อยครับ จังสี่เนี่ยแม่
นะคะท่านผู้ชมค่ะขยับมากลางๆก็ได้ค่ะจะเป็นมักแง่เนาะโบสถ์นะ นะคะขยับมากลางๆนะคะต้องขอประกาศด้วยนะคะสำหรับคณะกระทงแต่ละ คนนี้แต่ละคนนี้แต่ละมองค่ะพี่น้องจ้านะคะเตรียมคนของแต่ละคณะกระทงไหมค่ะหรือว่าเขียนชื่อติดกระทงของท่านด้วยนะคะสำหรับตอนนี้ท่านคณะกรรมการหาชื่อกระทงไม่เจอค่ะนะคะ เอาอย่าเพิ่มเด้ออาจารย์ไปทุ่น
จ้ะ
บัตรสิเปิดแผ่นนี้หลีถามหาอีกผู้หนึ่งไป
ผู้ใดล่ะเหลือไผ่เหลือไผ่
อีน้องน้ำมานะ
น้องน้ำอยู่ใส่น้องน้ำ
อีน้องน้ำไป
บ่มา
โอ้แล้วถามหาลูกปุย
ลูกปุย เอาถ้าพร้อมก็ ข้างหลังก็ให้ส่งซิกมาเลยเด้อ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเตรียมตัวหันหน้าไปพูดเฮ้าปะนี่หันหน้าไปพูดเลย หันหน้าไปพูดเลยเรา เตรียมมือให้จังไหนไว้
มือเท้าสะเอวครับค้ำเอวไว้ครับค้ำเอวไว้
เตรียมเลยเฮ้าเอาจนเอวหักเลยตายแล้วเหลียวเบิ้งตาผีปอเพราะเป็นสิได้ยับไปอยู่ทั้งหน้าติ
และช่วงเวลาแห่งความตื่นเต้นต่อจากนี้ไป <laughs> จะได้พบกับการค้ำเอว ดนตรีปล่อยเลยครับดนตรีพร้อมปล่อยเลยนะครับ อ้าวขอเสียงปรบมือพร้อมๆกันครับ
อย่าเพิ่งให้รางวัลนะคะให้จบก่อนนะคะการแสดงให้จบก่อน เอาใส่เอวหน่อยลูกใส่อ่ะเฮ้ยเฮ้ย ใส่หน่อยเร็ว
มาจากขอบฟ้า เข้ามา ในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป ในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้เขาเอิดทดสอบ ยังไม่จบนะคะ
จากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณดู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เอาใจเล็กๆลูกเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะเอาแบงค์ร้อยมาให้ใจยิ้มด้วย
ขอบฟ้า เข้ามา
ยิ้มหวานๆค่ะ
ยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป ในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกที ที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้งโผล่มา ตอนเช้า พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แต่งตัวทาแป้ง โลมาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
จบลงไปค่ะนี่คือการแสดงชื่อชุดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งค่ะนะคะของศูนย์เด็กเล็กนะคะตำบลท่าตูมของเรานะคะที่นี้ให้รางวัลได้แล้วนะคะให้กำลังใจเน่ผู้จังหนึ่งพองเบะกะเบะกะบะอยู่ เลยค่ะเอาให้กำลังใจมาเด้อมาเด้อลูกไผ่
เดี๋ยวช่วงนี้ผู้ปกครองนะครับสามารถที่จะให้เงินกับลูกๆและหลานเท่าใดนะครับ
ไปลูกไปรับรางวัลคุณย่าค่ะเร็ว รับไว้สิ
ใบลอยเนเด้อใบลอยเนเด้อ
โอ้ย
สีแดงนะครับสีแดง
อาจารย์ก็อยากเต้นน้ำแดงหน่อย สิได้หลายใบอยู่
เอาแดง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 
รับเงินลูกครับสิ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างนะปอนะ
จ้า
ครับเดี๋ยวตอนนี้เห็นบรรยากาศนะครับของการ
ให้คะ
ให้สตังค์นะครับบุตรหลาน
นะคะ ใส่ผู้ใดประท่านเนี่ยให้มาเด้อมาเด้อนะคะ
มาเด้อพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้เด็กน้อยกำลังรับเงิน
กำลังใจ พอเงินเฮียนะคะ
โอ้โห นะครับ
นะคะนี่คือ
โอ
นะคะกำลังใจอุ้ย
้ ทางนี้อ้าว
อาจารย์
ครับผมครับผม
เห็นว่าเพียถือแบ่งร้อยสองใบ
โอ้โหแบงค์ร้อยสองใบ
ผู้ใดเอาให้แบ่งร้อยสองใบนี่ ผู้ใดเอาให้จ้า จำว่าได้ นะคะ นะคะนี่คือความน่ารักนะคะของเด็กๆนะคะเต้นว่าถือคากับว่าเป็นหยังค่ะพี่น้องนะคะอันเงินเฮียอยู่นี่แม่นเงินผู้ใด
นะครับเอาให้ได้ครับรางวัล
ขึ้นรางวัลนะคะ
ถือว่าเ
ของน้องหยังผู้เตะ
ป็นความสามารถนะครับของเด็กๆ
ของน้องหยังไหลอยู่เนี่ย ของผู้นี่ปะเนี่ย นะคะ นะคะเอารับรางวัลก่อนลูกนะคะ จับไปก่อนเป็นตาดีใจว่าจารย์
โอ้ย
เนาะพี่น้องบ้านเฮาจะเป็นหักเป็นตุ่มเป็นหอมเป็นดมดีเนาะ
ปวดนะ หันหลังมาเสียเงินกับพร้อมกัน
นะคะ นี่คือกำลังใจค่ะรับรางวัลลูก
โอ้โห
อุ้ยนุ่นนุ่นโอ้โอ้
มาใครจะฝากเงินไว้กับลุงทูลมาเลยใครจะฝากเงินไว้ฝากบ่ครับฝากบ่
เดี๋ยวเด้อค่ะหาหมองยัดให้อยู่
ใครอยากฝากใครอยากฝากฝากบ่ฝากบ่ ฝากจากคน
เอาไปไหว้เอาลูกไหว้สวยๆไป
นะครับ
เหมือนไปค่ะเอามาให้อีกเด้อนี่เด้อตาอ่อนซ้อนเนาะผู้มีลูกกันเลย อยากมีน้ำเพลินเยอะ <laughs> นะคะตาอ่อนซ้อนรอนะลูกไหนคุณแม่หนูมาหรือยัง ใช่ค่ะนี่บอกค่ะ ไหนกระเป๋าหนูลูก ไม่มีกระเป๋านะปอไปซื้อน้ำกินนะ
ทยอยลงนะครับทยอยลง
อ๋อนี่ลูกกระเป๋าหนูนี่
ไปหาครูนกครับ
เอาถือไว้ก่อนถือไว้
ไปหาครูนก
นะคะโอ้ยเป็นตาดีใจค่ะพี่น้องบ้านเฮ้าเนาะจะเป็นเหตุความร่วมมือดีนะคะนี่คือการแสดงชุดแรกนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะกำเอาลูกย่าเฟิ่มสิให้ผู้ใดนอนนี่นอน
โอเค